เนี่ย มีทุกรุ่นเลย ambulance ก็มีครับดู ambulance ดีกว่า บอกไฟพวก ambulance นี่ มันแพงมากครับราคา ambulance ของแท้นะ
เปิดไฟครับ
อ๋อมีเปิดไฟด้วยเหรอพี่ อ่า สุดยอด มันนี่คือรถที่ใช้งานจริงๆเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
โอ้
ก็ขยับมาได้รถผมอะไปขยับรถได้
อืม แล้วเตียงโดเรมอนนี่ก็ใช้จริงเหรอ
ใช้จริงครับใช้จริงทุกอย่างครับรถคันนี้ใช้จริงทั้งหมด
อ๋อหมายความว่า
ใช้จริงทั้งหมดใช้จริงทั้งหมด
คือใช้แบบรถโดเรมอนใช้แบบโดเรมอนนี่เลยพี่
ใช่ครับ
อ๋อกันเปื้อนกันเปื้อนนะ
กันเปื้อนมีแผ่นกันรอง
อืม
มีแผ่นกันรองมีแผ่นกันรอง
อย่างดี เออ เที่ยวด้วยใช้ทำงานด้วย
ใช้ด้วยใช่
อันนี้ก็เลื่อนลงได้เลยใช่ไหมพี่
ได้ครับเอาเตียงลงได้
เขาบอกว่าไฟ ไซเรนมันแพงมากเลยจริงไหมพี่
จริงครับจริง
เออ โคตรมันโอ้โหมีลำโพงด้วยนี่รถใช้งานจริงๆครับมีลำโพงขนาดนี้
จริงครับจริงไปเที่ยวด้วย
เอาไปเที่ยวด้วยไปทำงานด้วยนะ
เที่ยวก็คือ
เออ
ความสุขเล็กๆน้อยๆใช้งานจริงแล้วก็
ความสุขเล็กๆน้อยๆมีเสื้อผ้าด้วยอืม
วิ่งเหตุด้วยครับวิ่งเหตุวิ่งอะไรรับคนเสี่ยงอะไรปกติ
นี่เหร อ่า
ใช้งานปกติ
ดีจังครับ คุ้มค่าเลยนะ คุ้มค่าคุ้มค่า
ก็ เนรมิตให้มันคุ้มค่าที่สุด มันคือเครื่องสร้างความสุขสำหรับเรา
เออ อืมอุปกรณ์ครบเลยครับ เต็ม นอนนอนอยู่มีคนมานอนด้วยบ้างไหมพี่
ไม่มีนะผมก็นอนนะนอนในรถนะ
<laughs> ผมแซวผมแซว
ปกติก็นอนในรถเนี่ยลูกสาวผมก็นอนมาเที่ยวไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยก็นอนในรถ
อ่า แซวเล่นครับ
ไม่รู้แหละ ก็แล้วแต่คนคิด
แล้วแต่จินตนาการนะ
จินตนาการ ใช
อืม่ ดีจัง อืมนี่เป็นรถ ambulance ป้าขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ไปแล้วไปต่อครับ ก็เป็นอีกหนึ่งครับเป็นรถ ambulance นะครับ ที่แบบว่า เขาเอาทำแล้วแบบไปเที่ยวด้วยก็คุ้มค่านะใช้งานจริงได้นี่ หลับโชว์จองจริงเลย <laughs> หรือว่าหลับอยู่
โชว์เลยครับผม
หลับโชว์เลยครับนี่อันนี้ก็อีกคันหนึ่งนะ เออ ออกจากชุดแต่งก็คล้ายๆกันนะครับ
คล้ายๆกันพี่
อืม ทำที่เดียวกัน
นี่อะไรครับ
อ๋อค่าทำภายในอย่างนี้เท่าไหร่ฮะ
ผมซื้อมือสองมา60,000ครับ
หมายความว่าชุดภายในเหรอพี่
ใช่ครับ
อ๋อรวมเตียงนี่ด้วยเหรอ
ไม่รวมครับ
จนอันนี้น่าจะแพงเนาะ
ใช่ครับชุดนี้มือหนึ่งประมาณ120,000
ชุดไหนไม่อันไหนบ้างครับ
มีชุดนี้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 พวกเนี้ย
ชุดนี้เหรอ
ใช่ครับประมาณแสนกว่าบาท
อ่ะแล้ว60,000นี่คืออะไรรถเหรอพี่
ซื้อไม่ภายในเฉพาะ
ตกใจนึกว่าซื้อรถ60,000ถูกมากนะ อ๋อเรือเตียงนี่ 120,000ก็ซื้อมือสองมาเหมือนกัน
ใช่ครับ ซื้อมือสองมาเลย
อืมอ๋อเขาก็ล่อจากรถเข้ามาเลย
ถูกต้องครับแล้วก็
อืม อืม
แปลงครับรถพยาบาล
ในรถพยาบาลมาเลยนะ ค่าไซเรนเท่าไหร่ครับทั้งหมด
อันนี้40,000ข้างบนข้างหลังหมื่นกว่า
แพงมากเลยเนาะ
ใช่
ไซเรนไม่น่าเชื่อเนาะ
ข้างนี้คู่ละหมื่น
เขาบอก ของจีนก็ไม่ดีใช่ไหมหรือ
ไม่ดีเขาชอบของอเมริกา
อืม นี่ นี่ก็
ต้องดูคันนู้น
เต็มที่เลยช่วยคนได้เต็มที่เลยใช่ไหม
นี่คู่ละหมื่น
โอ้
สองดวง
อะไรฮะอันไหน
เนี่ยของตัว
อ๋อข้างหลังอะนะอันนี้นะ
นะครับ
อันนี้คู่ละหมื่น
คู่ละหมื่น
โอ้โหแพงอ่ะ
อันนี้15,000
แต่ลองปิดไปไหมดูหน่อย15,000อืม แพงเนาะ ผมก็ต้องเจาะประตูเจาะเข้าไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้นี่ฮะ ใครคิดว่า ambulance ไฟแบบๆคิดว่าถูกมันไม่ถูกนะแพงมากนะไฟอย่างเดียวก็เป็นแสนเนาะ ถึงไหม
ข้างบนนะ50,000
เนี่ย
ใช่ครับ
50,000ขอเหยียบไปดูหน่อยครับ
ใช่
ขอโทษนะครับ50,000โหแสบตาเลยเนาะเวลาเปิดทีเนาะไม่น่ามันถึงดีเนาะใช่ไหม มันถึงแพงเนาะ สวยนะ นี่ปีอะไรครับพี่
ตัวนี้ปี 2009
ระวังบางชนครับ 2009ยังวิ่งดี
รอฝากระโปรงพี่เขาอยู่ สั่งฝากระโปรงไป
นายอันไหน
เอาป่ะ
อ๋อ ยังวิ่งดีอยู่เลยใช่ไหม 2,500 โอเวอร์ฮอนอะไรไปเรียบร้อยยัง
ใช่ครับ ไม่เคย
ไม่เคยด้วยกี่กิโลแล้วพี่
500,000 550,000
500,000แล้วยังโอ้โหฝนตกอีกแล้ว ฝนตกนี่งานก่อยเลยนะ โอ้โห ครบชุดเลย
ไฟก็จะประมาณนี้
อืม อืมนี่ อันนี้ก็แบบไม่มีไฟวิบวับอะไรนะก็แบบไฟขาว
ไม่ ใช่ครับ
ไว้ช่วยเหลือคนเลย อืม
เดี๋ยวคืนนี้ไปร้อยเอ็ด
ไปทำไมพี่
รับคนไข้
โอ้โหทำไกลขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
ตีจากนี้ไป101เลย
ใช่ครับ
โอ้โคตรไกล แล้วไปไหนพี่รับคนไข้ไปไหน
รับมาสมุทรปราการ
โอ้โหอ๋อมันเป็นแบบว่าเป็นแบบไปรับคนไข้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
พอดีเขาป่วยที่ต่างจังหวัดก็เลยไปรับมา
อืม ดีนะ อันนี้คือแบบว่า ช่วย ทำงานด้วยแล้วก็
ใช่ช่วยคนได้
เน้นตามใจด้วยตามใจตัวเองด้วยแต่งสวยด้วย
ใช่ครับ เลยด้วย
เครื่องอะไรทำมาไหมพี่
ไม่ทำนะ
เดิม
เดิมๆมีแค่ท่อ เดียวแล้วก็ remap
มีแบบให้ชิ่งๆหน่อยนะ
ใช่ครับ
ถ้าไฟอย่างเดียวก็เป็นแสนแล้วนะ ไม่รวมภายใน โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ไปละเดี๋ยวผมไปเดินเล่นต่อคุณก็นี่เยอะมากเลยนะ นี่ ambulance นะครับเป็นอีกหนึ่ง แนวทางนะ ผมว่าเท่ดีนะสติกเกอร์ก็สวยดีโม่งน้อยก็มีนะครับแบบสาย ambulance ก็มีหลายแบบ รถตู้นี่แบบว่าแต่งไม่มีวันจบนะครับ ไม่มีวันจบครับวันจบสิ้นนะ ใส่ของได้เท่าที่ใส่ได้เน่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  อ๋อ อ๋อ เอาสุดเลยสุดเลย กองไหมติดชายน้ำติดพื้นไหมพี่
เกือบติดครับ
เกือบติด
เอาตังค์มาแค่นี้ครับรับขึ้นลงปลาลำบาก
ต้องผ่าซุ้มไหมพี่
ยกครับ
ยกเหรอไหนขอดูหน่อยยก โอ้นี่ยกขึ้นจริงนะ แหมมันเตี้ยแล้วมันสวยจริงๆเลยนะ เท่ว่ะไหนเอาไหนถุงลมกดถุงลมอยู่ตรงไหนที่กด โอ้ รอ อ๋อ นี่ปี14ขึ้นใช่
ปี16ครับ
16ภายในเหมือนกันไหมภายในเหมือนกับคันนู้นไหม
ภายในอะครับรถพยาบาลครับ
คล้ายๆกันจ้ะ
ใช่
มีไฟครบแล้วนี่ มีถุงลมด้วยนะ อย่างหล่อ หล่อเลย ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยขอดูภายในหน่อย
อันนี้สุดเลยครับคันนี้แต่งเยอะครับคันนี้
จริงพี่ อันนี้ใส่ถุงลมด้วยนะ
ของเยอะดีคันนี้ของเยอะครับผม
ไหนขอดูหน่อย
ได้ดูได้พี่
เอาข้างหลังไม่ได้เหรอ
ซื้อรถประมาณ500,000ครับแต่งประมาณอีก300,000กว่าบาทครับผม
โอ้ยเยอะ ภายในคล้ายๆกันกับของพี่เขาเลยนะ
ใช่ครับผมจะเพิ่มจอทีวี
อ๋อเอาไว้ให้คนไข้ดูใช่ไหม
ใช่
จริงเหรอ
จริง
พูดเล่นนะ ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถ ฉุกเฉินแบบนี้ไปคนไข้ยังมีโอกาสได้ดูอีกเหรอ
ดูครับดู
ใช่นอนสบายครับ
มีคันนึงโอ้โห มีโชว์อีกโชว์อีก นี่เดินสาย ambulance เลยนะรถผมนะ อันนี้ก็ให้พยาบาลคนดูแลนั่งไปใช่ไหม
ใช่ครับ
มีกฎเป็นกฎไหมที่เขาจะต้องมีบ่อหนึ่ง
มา
หรือไม่จำเป็น
มาแล้วแต่ครับ
อ๋อ โอ้มีเครื่องวัดหมดเลย สวยมากเลยนะฮะ ดีจัง ไหนคันไหน คันไหนให้ดูอีก
อันนี้ก็แหละครับ แต่คันนี้เจ้าของไม่อยู่
อันนี้รุ่นใหม่เหรอพี่
ใช่สองคันนี้เป็นรุ่นใหม่อันนี้ก็เป็น
อ๋อหน้ายาวรุ่นใหม่หลังคาสูงใช่ไหม หลังคาสูงกับหลังคาเตี้ยหน้ายาวไหนมันขับดีกว่ากันพี่ ฮะ
หลังคาสูงก็ได้เรื่องความกว้าง
โอ้ยอ๋อ ถุงลมนี่กี่วาล์วครับ
5 วาล์วครับ
5 วาล์ว4 วาล์วไหวไหมไม่ไหว โคตรเท่เลย อุ้ย มันใหญ่กว่าไหมพี่ มันกว้างกว่าไหม กว้างกว่านิดนึง อ๋อ
แล้วนึงพี่เดี๋ยวมีของเด็ด
มีของเด็ดเหรออะไรพี่
เดี๋ยวเข้าไปใกล้พี่เดี๋ยวเข้าไปใกล้
มาประตูหนีบผมเปล่า
ไม่มีไม่มี นี่ดูไฟตู้พี่
อ๋อ ไฟตู้ อ๋อ นี่แบบเวลารับคนไข้เขาเปิดไฟแวบๆด้วยไหม
อันนี้โชว์ดูแล้วนะครับบ้างหรี่ทั้งคันหน่อย เปิดหรี่ทั้งคันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวคันนี้จะหรี่ ไฟจะหรี่
แหมมันเป็นความสุขของ
ดูไม่ต้องกับนี้ครับ
เป็นความสุขของไอ้นี่จริงๆนะ
ฝามาแล้ว แต่เดี๋ยวผมขอ
นี่
ทำจากไฟรถคันไหนแป๊บนึง
ขอลองเปิดไฟไซเรนแบบครบๆได้ไหมพี่
ได้ครับ
ได้ไหมเปิดไฟไซเรนครบๆหน่อย อยากดูจัง โอ้นี่เต็มจริงๆ โอ้โห ไฟสว่างมากเลยนะ
ข้างหน้าชุดใหญ่
ชุดใหญ่เหรอ
นี่คือข้างหน้า
โอ้ย เท่มากเลย หล่อว่ะ อย่างของพี่นี่มันไม่มีเครื่องตัดอะไรใช่ป่ะ ผมเห็นมีแบบพวกเครื่องตัดด้วยนะ
ไม่มีครับ ผมไม่ได้ใส่
อ๋อ ไม่ได้ใส่แบบพวกอย่างนั้นใช่ไหม โอเค โอ้โห เท่มากเลยอ่ะ ใส่ถุงลมแล้วหล่อ
เบรกได้ครับ
ฮะ เบรกก็โหด <laughs> ลงทุนเยอะมาก
ข้างหน้าเป็นไฮดรอลิกครับ ไม่ใช่ถุงลม
อ๋อ ไม่ใช่ถุงลมเนาะอ๋อ
ใช่
เป็นไฮดรอลิก
ข้างหน้าข้างหลังคือ
อ๋อ โอเค ขอบคุณมากครับ อ๋อ ไม่น่าเมื่อกี้เดินถึงเด้งได้ หล่อมากครับ สวัสดีครับ Ambulance นะฮะ ขอบคุณมากครับ
ครับ
อีกที ไปละ Ambulance โคตรหล่อ ครับ